ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนาๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมเลยครับผม แล้วก็เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ก็เราก็เอาเรื่องราวของ อ่าสัตว์ประหลาดหรือว่าปีศาจที่เกี่ยวข้องกับ ตรุษจีนมาเล่ามาพูดคุยกันดีกว่า และเรื่องที่เราจะมาพูดคุยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสัตว์ประหลาดที่ชื่อเหนียน เหนียนเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดหรือว่าปีศาจตามเทพปกรณัมของจีนนะครับ ลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่มีขนรุงรังดุร้ายเป็นอย่างมาก ถึงขั้นที่สัตว์ร้ายอย่างหมีเสือหรือสิงโตงูพิษอะไรพวกนี้เนี่ยก็ไม่กล้าแบบไปยุ่งกับเขาไม่สามารถทำอะไรเหนียนได้เลย เขาจะอาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกเป็นเวลายาวนาน ทุกปีพอถึงเวลาสิ้นปีก็จะขึ้นมาบนฝั่ง มาทำร้ายผู้คนแล้วก็สัตว์เลี้ยง ดังนั้นทุกปีพอถึงวันสิ้นปีคืนก่อนวันตรุษจีนเนี่ยทุกคนในหมู่บ้านบนภูเขาเนี่ยต่างก็อุ้มลูกจูงหลานเข้าไปในหุบเขาลึกเพื่อที่จะซ่อนตัวไม่ให้เหนียนเข้ามาทำร้าย ทุกครั้งที่เหนียนอาละวาดทุกคนจะหวาดกลัวกันมาก และมีอยู่ปีหนึ่งนะครับ ในคืนก่อนวันตรุษจีน ชาวบ้านก็พากันหลบซ่อน เช่นเดิม แต่มีชายแก่ขอทานคนหนึ่งลักษณะผมขาวหน้าแดง มีเลือดฝาด ท่าทางมีน้ำใจไม่ยอมหนีไปไหน ทั้งที่ชาวบ้านได้เตือนให้เขาหลบหนีซ่อนตัวจากจากเหนียนเนี่ย ชายแก่ลูบเขาแล้วก็ยิ้ม แล้วเขาก็กล่าวว่า หากแม้นว่าท่าน ให้ข้าพักที่นี่หนึ่งคืน ข้าจะขับไล่ปีศาจเหนียนให้ท่าน เขาว่า ชายแก่เขาพูดแบบนั้น ยายแก่ผู้เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เคยให้อาหารกับชายแก่ขอทาน ก็มองเขาอย่างตกตะลึงแล้วก็ยังคงแนะนำให้เขาหลบหนี ยังยืนยันให้เขาหลบหนีต่อไปนะครับ ชายแก่ขอทานก็ยิ้มแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ยายแก่ไม่มีทางเลือกจึงต้องทิ้งบ้าน ขึ้นเขาไปหลบภัยแล้วก็ปล่อยชายแก่ขอทานไว้ตามลำพัง พอถึงเที่ยงคืนเนี่ยปีศาจเหนียนก็ตรงดิ่งมายังหมู่บ้านแล้วก็พบว่าบรรยากาศในหมู่บ้านเนี่ยไม่เหมือนกับทุกปี บ้านของยายแก่ทางด้านตะวันออกมีกระดาษสีแดงแปะไว้บนบานประตู ในบ้านจุดเทียนสว่างไสวปีศาจเหนียน ตัวสั่นเทาไปหมดทั้งร่างส่งเสียงร้องออกมาทีหนึ่ง ปีศาจเหนียนจ้องเขม็งไปยังบ้านของยายแก่ชั่วครู่ทันใดนั้นก็วิ่งเข้าไปอย่างบ้าคลั่ง พอเข้าไปใกล้ประตูภายในบ้านก็มีเสียงประทัดดังขึ้นมาปีศาจเหนียงเนี่ยตัวสั่นเทิ้มไม่กล้าเข้าไปใกล้อีกแท้ที่จริงแล้วเนี่ยปีศาจเหนียง กลัวสีแดงและก็แสงไฟและเสียงประทัดที่สุดเวลานั้นเองประตูบ้านของยายแก่ก็เปิดออกมีเพียงชายชราที่ใส่ชุดยาวสีแดงยืนหัวเราะเสียงดังอยู่ เจ้าเหนียนหน้าถอดสีแล้วก็วิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงไป จากความเชื่อตรงนี้ก็เป็นที่มาของการจุดประทัดในวันตรุษจีนประดับบ้านเรือนหรือสถานที่ต่างๆ ด้วยสีแดงของชาวจีนในโอกาสต่างๆ และกลายเป็นสีที่เชื่อว่าเป็นสีมงคลขับไล่สิ่งชั่วร้ายตามอคตินิยมของชาวจีน อันนี้ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับ ใน ที่เอามา เล่าให้ฟัง เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนก็ ขอให้ทุกๆท่านพี่ป้าน้าอาพบแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม และก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ